วันนี้เธอ ฉันเดินไปแลงัวหลาวเลย ฝากงัวไว้ที่ทุ่งเธอ เดินไปเดินมา โอ้ นี่หลบมาจากขายของเธอ แบกกระเป๋าไปพลางไรไปพลาง ถึงเวลาแล้วงัวก็อยากน้ำเธอ เดินตามทุ่งนี้ ตามทุ่ง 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 ตามนา วิ่งแล้วหลาวเลยเธอ เนี่ย ลูกหัวครก ลูกหัวหลก เธอรู้จักไหม ลูกหัวครกเนี่ย ไอ้มะม่วงหิมพานต์ที่เธอว่านี่แหละ นี่ลูกหัวครกนะคะนี่ มันกำลังเป็นอยู่เธอ ว่าจะเอาใบมันแหละ ใบหัวครกนี่แหละ ใบเขาเรียกใบแตแร้หรือใบไรไม่รู้ จะเอาไปทำผักหน่อเธอ แกลูกหัวหลกนี่ก็คือว่าอยากหลาวเลยเธอ นี่ บางลูกมันก็สุกนะ ลูกสีดำๆ มันสามารถเอาไปเผากิน อู้ เผาแต่อย่าไปถูกมันนะ ยางมันไหม้มือเม็ดเนี่ย เผามันจะถูใส่นะ อยู่ไกลๆ เนี่ย ของที่มันสุกก็ถึงอะ ไอ้ลูกหัวหลกนี่ ของที่สุกนี่ เอาไปต้มจุ่มกินกับน้ำชุบหรอยอะเธอ นี่ ของที่ตกนี่เธอแลแต่นี่ แต่น้ำนี่มันเปรี้ยวๆ หวานๆ ขมๆ ฝาดๆ นะเธอนะ แต่กินอร่อย แต่เวลาต้ม จุ่มน้ำบูดูหรอยนะเธอ นั่นแหละ นี่แบบคนแก่บ้านๆ ก็กินแบบนี้หรอกเธอ อายุวัฒนะก็ดีอะเธอ อายุยาว คนแก่ๆ ก็เอาผักตามป่าตามไร่มากินเอา แต่นี่เนื้อหัวหลกนี่นะ หัวที่ดำๆ นั่นแหละ เอาไปเผาไปหมก เธอ กินหัวหลกหรอยนัดเธอ นั่นแหละ เนี่ย ลูกดอกกระเจี๊ยบล่ะ ฉันก็ พอดีต้นกระเจี๊ยบมันแล้งน้ำเธอ แต่ว่าดอกมันเป็นดกมากเธอ ถึงอันเนี้ย ว่าจะเอาต้นดอกที่มันแห้งๆ เอาไปปลูกที่ตรงอื่นนะเธอนะ ถกก็ไม่ออกเธอ ว่าจะเด็ดมันแหละ เอาตั้งตาเด็ด เด็ดไม่ออกก็เลยถกเลยเธอ ต้นเหมือนยีหลุด นั่นแหละ เก็บมันเอาไปเพาะไงเธอ นั่น นั่นแหละ ถกมันยีหลุดเธอ อากาศก็ร้อนจัด ก็เลยคิด หลบมาอยากข้าวไอ้เธอ อยากข้าวนี่ก็ซื้อปลา ปลาตาโต ตามจริงต้องใช้ปลาทูเธอ ปลาตาโต พอที่นัดมันไม่มีปลาทู ก็เลยซื้อปลาตาโตมาเธอ วันนี้ว่าอยากข้าว อยากข้าวนะ ถึงทำปลาต้มสะกอมเธอ นี่ล้างขี้ปลา เอาขี้ออกเลย ออกให้เรียบร้อยนะคะ ปลาก็ซื้อไม่มาก เอาพอดีมื้อหนึ่งก็กินเช้านี้เธอ แต่ว่า ทำให้พอดีคือเจ้าฉันจะทำให้เหลือไปถึงตอนค่ำแล้วเธอเพราะว่า กินให้เม็ดตรงนั้นพอนี่ก็เรียกว่าจะทำกับเมนูปลา กระดูกพรุนเด้อปลากระดูกพรุนก็หา ตอนที่ต้องทำ ที่จังทำมันก็มีอะไรมั่งอะมีขาเด้อขา หัวขาแต่ตรงนี้หัวขาไม่แรงนะหัวขามันมีเยอะเด้อเป็นขาของอะไรมันใจขาหัวขาเมืองนะหัวขาป่าเด้อตอนเล็กๆแต่มันนั่นนะดอกเวลาเราเอามากินมันจะเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด ซาซายี่แต่อยากใครนี่อยากใครที่จะต้องทำปลาต้มกระดูกพรุนนี่เลยเถอะเจ้าสะโกมฉันเวลาไปหนัดมันนึกถึงสะโกมเลยมาขายที่นาวีมเนี่ย ไปไม่ต้องอะไรแล้ววันอังคารไม่ต้องซื้ออะไรแล้วเถอะไปซื้อปลาสะโกมเนี่ยมันจะออกเค็มๆนะกินร้อยยิงต้มยิงร้อยยิงนึ่งยิงร้อยเถอะนี่เนี่ยที่ทำก็ทำเลยอะ ใส่ซีอิ๊วขาวก็ไป ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำโอ้นี่ไว้อันนี้สลับซับซ้อนไปเลยเตย <laughs> เอาลาวเลย ใส่น้ำเข้าไปเตอเอาอยากใกล้กับหัวข้าที่ห้าเล็กเดียวเลยใส่ปลาเข้าไปก่อนปลาเข้าไป แล้วก็ใส่หัวข่า อยากใครเข้าไปเด้อวันนี้อากาศร้อน ไล่ว่าแหละอากาศร้อนใส่สี่ตัวปลาสี่ตัวหัวไก่อยากไก่ก็ใส่เข้าไปต้มพร้อมกับปลาเนี่ย ต้มไปแล้วก็ต้องใส่ซีอิ๊วดำเถอะ ปลากระดูกพรุนของสะกอมเนี่ยมันต้องใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำแล้วก็ต้ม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 แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะเนี่ยซีอิ๊วดำใส่เข้าไปเลย เพราะว่ามันจะหอมซีอิ๊วไง ซีอิ๊วจึงยิ่งต้มนานยิ่งร้อยเถอะปลา ต้มสะกอมเนี่ยแล้วก็ใส่เกลือไปเพราะว่าปลากระดูกพรุนมันจะน่ะเข้มน้ำเด้อเข้มน้ำถึงวางที่ต้มปลาเลยเถอะกันหนังเล่นอยู่ตรงนี้มาเลยบรรยากาศลาวเลยเถอะนี่กับปลากอไผ่ตรงนี้ชอบมานั่งเถอะมานั่งตรงนี้เลยดีว่าจะจับปลาไปเล่ปลานั่นไม่ลืมผ้าลืมผ้าที่โจรมาเถอะ เล่บรรยากาศนะแล่นี่บ่ายนัดแถวนี้คือจะมี ทิวทัศน์ของภูเขาอยู่นะคะไม้ไผ่ก็ร่มรื่นดีเถอะป่าอะไรมันคือไม้เปล่ามานั่งแลงัว มานั่งแลงัวกับป่าอะไรมากินป้างแง น้ำไหลบอกแกมันร้อนไงเถอะตรงนี้มันเป็นเตต่ำแลถึงเวลาขึ้นก็มันจะขึ้นเนินลาวเลยเถอะ จัด ตรงปีนตรงไรเด็กๆ สไลด์ลงมาแล้ว ไอ้นี่ก็ปีน เวลาขึ้นก็ต้องเกาะขอบไม้ไผ่เนี่ยขึ้นไป แล้วฉันจะมานั่งไงตรงนี้นี่ อันนี้ก็ต้มปลาไปพลางเลย ไปพลางวางอันนั้นก็แลบรรยากาศก่อนเลยเธอ ต้มปลาแกเสร็จเลยเธอ แต่ปลานี่ต้องต้มไม่นานนะคะ แล้วก็ใส่ส้มแขกเข้าไปกัน บางทีบางคนก็ใส่ส้มขามเปียกนะเธอนะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวเข้าไป เติมทิพย์อะไรให้เรียบร้อย ปิดฝาแล้วก็ต้มไว้นานสักชั่วโมงหนึ่ง หรือว่าให้น้ำมันแห้งสักนิดนะเธอนะ หรอย ซดน้ำมันกิน กินกับข้าวหรอยนัก ข้าวร้อนๆ เธอ ยิ่งอุ่นยิ่งหรอย ปลาสะกอมนี่ ปลากระดูกพรุนเนี่ย วันๆ ฉันแต่ว่าเป็นวันนัดไม่ได้แล้ว ไม่ต้องซื้อกับข้าว ไปซื้อปลานี่สักถุงนึงก็พอได้กินแล้วเธอ ตักใส่จานเลยเธอ นี่เนี่ย แต่ต้องต้มให้นานนะคะ ตักใส่จาน กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยนักเธอ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดี การหัวเราะหน่อยสักนิดเธอ สาวนอนแล้ว ส่งคลิปกะช้าอยู่นะ กินข้าวด้วยกันแต่พวกเธอ มา มากินข้าวปลาดุกพรุนสะกอมนะคะ ต้มซีอิ๊วนะจ๊ะเธอจ๋า อร่อยมาก อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ จะมีคลิปอะไรที่จะเสนอให้เธอก็เป็นบุญก็ได้สวบ